สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ เรามาอัปเดตบ้านนะคะ เพราะว่ามีอะไรมาเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยต้องให้น้องทัพทิมมาอัปเดตนะคะ เห็นแม่บอกว่ามีช่างเข้ามาทำอะไรเพิ่มไม่รู้มีช่างมาใหม่นะคะ เราก็เลยต้องมาอัปเดตนะคะ คือตอนนี้ก็เห็นเดินอยู่นะคะ และวันนี้นะคะช่างไอฉาบปูนของเราเขาไม่เข้านะคะเขาเปิดทางให้ช่าง ชุดใหม่นะคะเข้ามาแล้วเข้ามาทำอะไรนะคะ ก็เห็นนั่งอยู่นะคะ ตรงมุมนั้นนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะมาต่อเติมหลังคาอีตรงที่เป็นเพิงส่วนข้างล่างนะคะ เพราะเห็นจาก เห็นไหมคะไอ้ที่ผนัง ด้านนอกนะคะ รู้สึกเหมือนเขาฉาบแล้วนะคะ ทีนี้พอเขาฉาบแล้วเขาก็เลยต้องมามุงอีหลังคาส่วนที่เขายังมุงไม่เสร็จนะคะ คือเขาไม่ใช่ว่าเขาทิ้งไปนะคะ แต่ว่าเขารอให้ฉาบเสร็จก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเขามามุงก่อนฉาบ เวลาปูนมันติดหรือว่ามันหยดใส่ หลังคาอย่างเงี้ยมันทำความสะอาดยาก และเวลาเขาทำความสะอาดมันก็จะเป็นขาวๆติดอยู่กับ สีหลังคานะคะ ซึ่งจะทำให้ไม่สวยนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะเขาก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วนะคะ มามุงให้มันเสร็จนะคะ ถ้าเสร็จแล้วรับรองนะคะ สวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยนะคะ แต่แรกมันก็จะดูโล่งๆ เห็นเป็นแต่โครงเหล็กเนาะก็จะมีแต่หลังคาด้านบน ซึ่งเราก็จะเห็นแบบเห็นไม่ชัดใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้มองมาจากด้านบนนะคะ แต่ถ้าตรงนี้เสร็จนะคะ มันก็จะดูแบบว่าบ้านก็จะเป็นทรงมากขึ้นก็คือจะดูดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะช่างหลังคาของเขาโดยตรงเลยนะคะ ก็รู้สึกเหมือนเขาจะเอาแผ่นหลังคาขึ้นไปไว้นะคะ เขาหลายคนนะคะ เห็นแม่บอกว่าเขามากันประมาณ 5-6 คนเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้อง ป้าก็เพิ่ง ไม่เข้าใจนี่เวลาเขาจะมุงเนี่ยเขาจะต้องเอากระเบื้องไปไว้ข้างบนแบบนี้ เพื่อเขาจะได้แบบว่า ไอเรียงกันมาแบบต่อเนื่อง น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะเขาไม่เอาขึ้นไปทีละแผ่นนะคะ แต่เขาเอาขึ้นไปกอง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 เต็มแบบนี้เลยนะคะ บางทีบางครั้งนะคะมันก็มีร่วงลงมาไหมมันก็มีร่วงลงมานะคะ แต่ดูค่ะคนงานของเขานะคะ แค่มุงแค่ตรงนี้นะคะ ป้าคิดว่าวันนี้เขาก็น่าจะมุงเสร็จนะคะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันนะคะ ค่อยให้น้องทัพทิมเข้าไปอัปเดตมาให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ คืบหน้าไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้หลังคา ตรงนี้เราเขาก็เริ่มมุงให้เราแล้ว